อยู่ในกติกาแต่อยู่ในน้ำใจนักกีฬาครับต้องมีสปิริต
ถูกต้องเลยครับ
กูบอกแล้วให้ซ้อมให้ซ้อม
<laughs>
ปานลูกน้องกูรถ แม่งมันจะไปสลองแม่งเครื่องเดือนกูบอกเลย
แต่ว่าช่างซ่อมชนะช่างสีไป
โอ้โห
นะครับด้วย เขาเรียกว่าช่วงต่อของอายุ
ไอ้ บักจอบมึงอย่าเสริญขึ้นลูกสาวกู
มาแล้ว
มาหาพ่อหน่อยเดี๋ยวหนู
มาแล้วครับน้องอ้อไพรัตน์ นี
ต้องไปดูแ
่ฝ่ายแดงครับปรบมือ
ลสมปองหน่อยลูก
โอ้โหมาพร้อมกองเชียร์
สมปอง อยู่ใส่นอสมปองกู
สมปองยังไม่นั้น
โน้นนะฝั่งโน้น
แล้วอ้อนี่ทำไมมันมีแต่ผู้หญิงขึ้นมา ทีมงานวะ
มันแปลกเลยทำไมไม่มีอยู่
มึงจ้างมาเท่าไหร่วะ มันจ้างมาเท่าไหร่อ้อเนี่ย
โอ้ตายแล
โอ้้ยตายแล้วตายแล้ว
ว ตายโอ้
โอ้มีให้น้ำกันด้วยให้น้ำ
ย แต่หน้าไม่เหมือนเมียนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน
เจไดไหทองคำไปอยู่มหาสมปองเจไดไหทองคำ
ปาด
ไปแล้วไปแล้วลูกสาวลูกเขยสู้เขานะลูกนะลูกเขยสมปอง
อุ้ย
แล้วดักซ่อมคือเพลงอย่างนั้น
ดูฮีไปเป็นพี่เลี้ยงเหรอ
ลูกเขยสมปองลูกเขยพ่อหมูหยองต้องสู้เขานะลูกนะ
โอเคเลย
นี่พ่อส่งลูกสาวไปหามหาสมปองแล้วนะลูกนะ
โอ้โห หมูยอมส่งลูกสาวไปแล้ว
กุ้งกิ้งลูกขึ้นไปในเวทีไปให้กำลังใจหน่อยลูก โอ้โหมึงไปจ้างมาเท่าไหร่วะฟังนี่
โอ้ย อ้อโอ้ยสุดยอดเลยนะอ้อ
กุ้งกิ้งเข้าไปดิลูกกุ้งกิ้งเข้าไปลูกเข้าไปสร้างสีสันเร็วให้กำลังใจหน่อย
อ้อ ผมแดงนี่ลูกสาวบอกอ้อ
น้องกุ้งกิ้งไปไหนอะสาวขี้ดื้ออะ
กุ้งกิ้งเข้ามา
อ๋ออยู่ข้างบนละ
กุ้งกิ้งเข้ามากุ้งกิ้งเข้ามา
อ๋อเป็นคอนเทนต์อ้อเป็นคอนเทนต์
โอ้แล้วรู้เรื่องด้วยนะรอดเชือกเส้นสุดท้าย
ชกจริงนะครับ
กอดเลยลูกลูกเขยที่น่ารักแมง
แต่ไม่ใช่
กูว่าไม่ได้แต่งแล้วกูว่าไม่ได้แต่งแล้วสมปองเนี่ย
มึงบวชโดนอะไรเสียละ
มาไหมมาไหม มาไหมมาไหม
ไอซอเป็นพี่เลี้ยง
ไม่มาไม่มา
เป็นพี่เลี้ยงด้วยเอาเป่ากระหม่อมหน่อยกุ้งกิ้งเป่ากระหม่อมมาหาสมปองหน่อยลูกเป่ากระหม่อมหน่อยสุดที่รัก
โอ
กอดหน่อยกอดหน่อยให้กำลังใจกอดหน่อยกอดหน่อยนี่มึงจังสังกูบอกเลยเมียมึงถิ่มมึงมือนี่แหละเมียมึงถิ่มมึงมือนี่แหละ
้ สมปองเอ้ยไป
อันนี้ลูกสาวคนเล็กผมนะ
ปีไหน ใครคนไหนคนไหน
ลูกสาว นี่ลูกสาวคนเล็กผมอยู่ไอ้อ้อนี่แม่แต่ละคน
โอ้โห
เสื้อชมพูเหรอพี่หยอง
แม่เสียพูดเนี่ยเกงดำเนี่ยลูกสาวคนหน่อยผม
เหรอ
เปิ
ว่า
อันนั้นลูกสาวคนไหนผม
ด
โอ้ยตายแล้ว
เอ๊ะทำไมคุณให้แต่หน้าวะ
ตายแล้วต้อง
มึงอย่าหวงลูกสาวกูนะ
เรียกพ่อแล้วมั้งนี่
ลูกสาวผมเลยลูกสาวคนเล็กนะ
พ่อหยองพ่อหยอง
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่มันตีไม่มันสุยออกซื้อๆไม่โดนหรอกมันสุยออก
มันสวย
เอาละครับอีกหนึ่งคู่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ครับ
ฮะไม่มีไหว้ครูเหรอออกเป็นมวยสากล
ไม่มวยสากล
มวยสากล
เอามาหาสมบัติ
โอ้ยใส่
มหาสมปอง
เอา
ก็ การออกกำลังกายนะครับไม่ว่าจะตอนบวชเณรบวชพระก็คือการเดินบิณฑบาตนี่แหละครับ เดินจงกรมนี่แหละครับ
เอา
โอ้ย
โอ้อ้อเป็นมวยไว้อ้อ
เอาเออมา
เอ้ย
โอ้โหเหนื่อยแล้วครับเหนื่อยแล้วครับ
มีแบบ
เออ
มีอันนั้นแต่หาตัวไม่เจอ
เออ เอา
โอ้
มหาสมปองหาตัวไม่เจอ
เอา เอา เฮ้ยไม่ใช่ไปซักสอบมานะมหาสมปอง
ท่าทางจะเสร็จน้องอ้อครับ
เออ
ถือว่าเซเล่บอกว่าถ้าน็อกได้นี่50,000
เอา
บาท
ใครน็อกได้ 50,000นะคู่นี้นะน็อกได้น็อกเลย
เออเอาดิ
เอา เอา เอาอ๋อ
โอ้โหโดนต่อยกันเลยนะ
หักเบียร์ออกแล้วกูเสียดายเบียร์ได้ป่ะเนี่ย
เอ้ย
กูเสียดายเบียร์มาหาสมปอง เอา เอา
โอ้เป่าปากฮะเป่าปากฮะ
เอา
เป่าแล้วเป่าปากแล้วโดนท้องโดนท้อง
สมปอง
เออ
โดนท้องหายใจไม่ทั่วท้อง
ตายแล้ว
หายใจไม่ทั่วท้องละ
เอา
โอ้ยสภาพนี่ไปเอาเมียได้อยู่บ่วะ
โอ้
เออ
โอ้ไม่ทาง
กูบอกได้จะบวชโดน เอาเอา
โอ้
เอา
เอา ไม่ต้องออก
เออ
พิงเชือกไม่ไหวพิง
เออ
โดนลำตัวโดน
เชือก
เอาเอาเอา
ลำตัว
เอาเอา
โอ
ไม่ไหว้ ไม่ไหวเข้ากอดมาพิงเชือกไว้ออกมาหายใจ
มันต้องอย่างนั้น ไอ้หนูไอ้หนู
อ่า
เออ
ไม่ต้องออกหมัด
อ่า
เออ
บ่อยโยกบ้างโยกบ้าง
ต้องฮึดหน่อยต้องฮึดหน่อยมาหา
มาเอามา
พี่มาหาฮึดหน่อย
โยกนิดนึงโยกโอ้โหโดนแล้วโดนแล้วครับ
โยกไปโดนหมัดโยกไปโดนหมัด
เออ
เป่าปากครับ
แม่งลิ้นผ่านปลาแล้วมันเนี่ยลิ้นผ่านปลาแล้วมัน
ยังไม่หมดยกแรกเลยเป่าปากกันที่ต่อยแค่
เฮ้ยทำไมเวลามันนานจังวะ
2 นาทีนะเนี่ย
เอา
เวลาทำไมมันนานจังวะ
ทำไมมันเนี่ย 2 นาทีกรรมการ
เนี่ย
ยังไงวะเนี่ยเอา
หมดยังหมดยังหมดยัง
โอ้
แมงกูกินกูกินกูกินขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปกูกินอยู่ไหนวะ
โอ้ยตายตายตาย
แม งนี่
ไอ้สอง หายใจหน่อยไอ้มหาหายใจหน่อยสอง โอ้โห
ไอ้หนูไอ้หนูเอ้าบอกคุยมันขึ้นไปหาที่แตกยังไง
ชูป้ายแบบว่า
คอยนี่ว่าเล่นเพื่อนหน่อย
นี่โยกโยกซ้ายโยกขวาลดลดนี่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห
นี่เป็นไงครับโอ้โห
จากไม่อ้วกก็จะอ้วก โอ้ยหอกหักออกทั้งวันเรามาหาสมปองกู
ฝ่ายแดงน้องอ้อเนี่ยโอ้ยมีพี่เลี้ยงเป็นป้าเผย
โอ้โหเซ็กซี่หน่อยเซ็กซี่ทำหน้าเซ็กซี่หน่อยดิ
โอ้โหเอาละ ขอโทษท่า
ทำหน้าเซ็กซี่หน่อยเออเปิด
เนี่ยโอ้ย
โอ้ย
อีชูป้าอีห่าไข่แป๊ดเนี่ย แม่งก็คงไข่แป๊ดออกมา ยกที่สอง
เฮ้ย ไอ้หนูไอ้หนูอันนั้นลูกสาวกูมึง
เฮ้ยคนละฝั่ง เอาไปอังก่อนเอานมไปอังก่อน
มันแหงจอยมันแหงหน่อยอยู่
เอานมไปอังก่อน
มาลุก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 เร็วๆอย่ากี่ข้านย่าบอกให้ซ้อมนั้นสแต็กแม่งแต่เรามาเร็ว
คู่นี้ ไหวไหม
ไหว3 ยกได้อยู่
อันนี้ยกสองยกสอง
ต่อยมาแล้วครับ ต่อยท้องโอ้โหต่อยท้องดี
ต่อยท้อง
โอ้โห
ต่อยให้พุงยุบ ต่อยให้พุงยุบไปเลย
เอา
อ่ะสู้สิสู้สิมาหา
มือแล้วมือแล้วมือแล้ว
สู้สิมหา
ต่อยต่อย
เออเอาเลยเออมาดิ
เออตีต้องตีต้องตายมาเลย
เอาสู้เว้ย
เฮ้ย
สู้เว้ย
เฮ้ย
โอ้กลัวเมียไม่แต่งด้วยเว้ยสู้เว้ย
หายใจหายใจทางปากเอา
โอ้ยแมงลินผาดบาปะเนี่ย เป็นยังไงมึงจะจื้อปะเนี่ย
จ้า
อย่าจื้อ
อยากตี มึงจะจื้อเนี่ยตีมวยหลายยังไงปะเนี่ย
เอาอีกหน่อยอีกหน่อยเอาฮึดอีกหน่อย
เออ
ฮึดอีกหน่อย
อ่ะ เอามาเอามา
นี่ถ้าเกิดไม่บวชตั้งแต่เด็กนี่เป็นยอดมวยไปละมหาสมปองเนี่ย
ยอดมวย ครับ ต้องเอาไม้นี่ต่อยขวาลำตัวต่อยมาโอ้โห
เด้อพวกน่ะประกองเสียกับไส้แม่ไส้แม่มึงเข่าไปดิ
เฮ้ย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 
แม่ง
ตัดลำตัวครับ
เออ
อ๋อคนกรุงเทพ
โอ้ยตายเป่าปากแล้ว
แม่งนี่บัดนี้
อาการมวยไม่ได้เลยว่ะ
แม่งนี่บัดนี้กูบอกแล้วอย่าจื้อมึง
ต่อยขวาโอ้โหไทยรัฐต่อยขวา
เออ บอกแล้วกูบอกแล้วอย่าเสริญขึ้นไปทางไหน
เนี่ยมีแต่ใจจะเอาอะไรไปสู้วะเนี่ย
โอ้โหโดนตาลำตัว
มึงว่าของเรียนบ่ มึงว่าของเรียนบ่ตีมวยอ่ะ
ต่อยขวาทีหนึ่ง
เออเอาสิ
หายใจหายใจหายใจลึก
เออ
โอ้จะเข้าอย่างหมดยกที่สองอะแม่
หมด แม่งยืนหอดสองยกได้ยังไงวะ
โอ้ไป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 
ไอ้คนต่อยก็เหนื่อยไอ้คนโดนต่อยก็เหนื่อย
ไอ้คนภาคก็เหนื่อย
เหลืออีกยกหนึ่งเหลืออีกยกหนึ่ง
เหลือยกหนึ่งเหลือยกหนึ่ง
เยอะเยอะ
เออ
ไอ้อ้อก็ไม่ไหวนะ
โอ้ขอเสียงตบมือกับพิตตี้ผมเลยครับ
โอ้โห ไอ้เหี้ยพกแหนมมาด้วยเฮ้ย
โอ้ย ลูกอีห่ามเลยเป็นยังไงที่แตกว่ะ
โอ้
เออ
ยนี่นะแหนมใบตองหรือแหนมหม้อ
พวกน่ะพวกน่ะพวกน่ะเพื่อนยางอ่ะพวกน่ะ
ก็ดูตั้งแต่ปลายเท้านะครับนี่
ครับผม
ช้างดาวด้วยนะ
โอ้โหโอ้นี่มีหมุนมีจิกด้วยโอ้โห ทุกอย่างดีหมด
เอาไปเต้นโชว์กลางเวทีหน่อย
ยกเว้นรองเท้ามึง
เต้นโชว์กลางเวทีหน่อยเต้นโชว์กลางเวที เอ้าดำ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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ลูกสาวลูกสาวลูกสาว
โอ้ย โอ้ยโอ้ย
เป็น ตะเคี้ยวแห้งเนาะ ถ้าเกิดเป็นผู้หญิงอีหลีนี่เคี้ยวแห้งว่ะ
โอ้ย
โอ้ย
มาหนาเสื้อ
แม่งผู้สาวหลายแต่ว่าฟังนี่แม่
กูไม่แปลกใจเลยทำไมวันแชมเปี้ยนชิพไม่มีลิงเกอร์แล้วทุกวันนี้
เพราะว่า
เพราะว่าเห็นสารรูปอย่างนี้แหละ
ขอเสียงสาวๆอ้อคนกรุงเทพมาแล้ว พวกน่ะไปไปไปลงไป
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคนละคู่ไอ้ซอง โอ้โหไอ้นี่แม่ ไหวบอกว่าไหวนะ
ยกสุดท้าย
สมปองไหวบอกว่าไหวนะบ่ไหวบ่ไหวยกเลยนะ
เออ
อันตรายนะ
มา
มายกที่สามเริ่ม
มา เอา
ต่อยขวา ยับซ้ายต่อยขวาสมปองไพรัตแทงขวา ต่อยขวาเอาพัดต่อยขวาที่โอ้โหน้ำกระจาย
เอานะ น้ำกระจาย น้ำกระจาย
ต่อย
เอา
น้ำกระจายโอ้มุดหัวเข้ามาโอ้สีหน้าแววตานี่โคตรสู้เลยแต่ว่าแรงไม่มีเท่านั้นเอง
ต่อยขวา ใช่ ต่อยขวาโอ้โหหนักต่อยเลยโอ้โหโดนสามหมัด ยังไงหยุดชนะ
ตอนนี้มหาสมปองงงครับ
กูบอกเลย
งงว่า งงว่าคนกรุงเทพทำไมมันหายตัวได้วะ
วัวมหาสมปองมันมีแรงไปนวดอ่ะคือ เบิดแห้ง
เอา ต่อยซ้าย ต่อยซ้ายทีครับไพรัตโอ้ต่อยโอ้โหอ้อ
เอา
โอ้อ้อเล่นเชิงครับออกมาบุญแล้วครับไม่บูแล้วสมปองสายหน้าแล้ว
เฮ้ยอย่าใส่หัวไอ้หนูไอ้หนูอย่าใส่หัวดิเดิน
ต่อยไม่โดนอ้อ
อย่าจื้อป่ะนี่อย่าเสริญขึ้นป่ะนี่
นี่เป็นมวยสากลนะนี่ตบซ้ายตบขวานี่
เอา เฮ้ยอย่าตีใครทำนะ
เดินต่อเดินต่อนี่ไม่ได้ใส่นะด้วยนะไม่ได้ใส่กระจับด้วยนะ
รอบอกอ้อไว้รอบอกอ้อไว้ รอบอกอ้อ เอาเด้
หมดยกที่ 3ครับโอ้โห
เอ้ยแมง คักบัวบัดนี้บอกเลยอย่าจื้อ
เน้นสุดไม่เน้นทรง
เอา บักซองบักยนอยากตีมึงอ่ะ
โอ้ยสั่ง
เอาเปล่า เอาเปล่าเอายกพินโยไหมเอาไหม ยกหนึ่งเอาไหม เอายกหนึ่งเอาติดเรื่องดิว ยศไปนวดน้ำมันมวยเลยได้แล้ว ยกหนึ่งยกหนึ่งมา นำมันหน่อยแม่กูขั้นเขียวบักซ่วงว่ะ มาเอายศพินโยเนี่ยนกเขาตู้นกเขาตู้ภาคภูก็ยังคันนี่นักร้องเนี่ยนะ
เอาละครับคู่ชนะในคู่นี้ได้แก่ อ้อไพรัตน์คนกรุงเทพเหลาครับมุมแดงครับชนะมหาสมปองนครไทยสงฆ์ไปได้
สวดสวดพี่น้อง
บรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายก็อยากจะ ให้พระมหาสมปองกลับไปบวชอยู่ที่วัดดีกว่า
ใช่ครับ ผมเชื่อว่าตอนนี้มหาสมปองบวชนะน้องปอง
ศึกออกมาอาจจะไม่ใช่ทางเราก็ได้นะ
ครับผม
ปริญญาธรรม7ประโยคไม่ง่ายนะครับ
แมน
ไม่ง่าย